ค่ะก็ขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
กิจกรรมสภากาแฟกับเราในธีมของเกษตรคาเฟ่วันนี้นะคะดิฉันธวรรัตน์เจริญค่ะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีรับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับ
ดิฉันนางกนกวรรณเหรียญทองหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตรสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรีค่ะ นะคะถ้าหมอนไทยสังเกตที่ใบใหญ่ๆนั่นคือหมอนไทยนะคะเป็นพันธุ์บุรีรัมย์นะคะ
ใช่ค่ะก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ไม่เคยเข้ามาสัมผัสหรือว่าพบและเพื่อไทยสิ่งทอนะคะที่อยากจะให้ทุกท่านที่มา ลิ้มรสอาหารที่อร่อยแล้วนะคะได้มาดูความสวย
ของประเทศไทยเป็นวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยถ้าพูดถึงชาวต่างประเทศนะคะวันนี้มี กลุ่มยูนานนะคะได้รับชมอยู่ด้านนอกที่ทำมาจากนมและก็มันเบอรี่อินทรีย์นะคะสองก็คือกลุ่มวิสาหกิจนะคะมาจัดแสดงนะคะซึ่งได้รับทราบว่าของจังหวัดสระบุรีนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ในธีมเกษตรคาเฟ่นะคะเพื่อพูด
ต่างจังหวัดเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็
วางนะเมื่อกี้คุยกับท่านรองธนาท่านรองธนาบอก ที่จะควรจะวาง
นะคะ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมก็ยินดีที่จะรับใช้
เห็นว่าประวัติในรับราชการไปหลายแห่ง อยู่ที่สระบุรีเนี่ยพอนั่งนั่งนึกแล้วหรือ หรือแม้จะเหลือปีนึงเนี่ยกลายเป็นสระบุรีนี่น่าจะรับราชการนานที่สุด ครับครบสี่ปี ครบสี่ปีเต็ม